Amazon เนี่ยดูจากตัวรายได้ในภาพรวมทำ record high นะการเติบโตอยู่ในระดับแบบ 14% เขาลงทุนไป 200,000 ล้าน เพิ่มขึ้นจาก 120,000 ล้านมาเป็น 200,000 ล้านนะคุณเติบโตได้เท่ากับไตรมาส 2เหรอ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างค่อนข้างมากในไตรมาสนี้เลยก็คือตัว margin ของเขาเนี่ยแคบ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 ลงมาตลอดเลย
อืม
ผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนใน
ครับ
AI แต่ตัวกำไรเขาเนี่ยยัง maintain ได้อยู่นะ แต่การเติบโตเนี่ยมันเริ่มเติบโตในระดับแบบ single digit แล้วผมว่ามีเหตุผล ในระดับหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่า Amazon ในไตรมาสนี้ ทำได้ไม่ดีนะ CAPEX Plan เนาะก็มีการปรับเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะ face pressure margin แล้วก็ตัว free cash flow การ guidance ของตัว Amazon ในไตรมาสที่ 1 ก็ miss expectation นะครับ
อืม
valuation นะครับก็อาจจะเรียกว่าต้องมีการพิสูจน์นะครับในเชิง return on investment มากขึ้นนะครับแล้วก็มี impairment charge นะครับในไตรมาสนี้นะครับอีกประมาณสัก 600 ล้านเหรียญการลงในคราวนี้เป็นการลงเพราะ CAPEX ไม่ได้ลงเพราะ fundamental เขา
อืม
Follow the money.
ผมอยากจะเข้าในหุ้นหนึ่งตัวที่ผมสงสัยมากว่าเมื่อกี้พี่โบ๊ทแตะเรื่องของ CAPEX ไปแล้วว่า ตอนนี้ทำไมมันมี พวก Data Center เนี่ย Hyperscaler ยังลงทุนใน Data Center กันอยู่เนี่ยสุดท้ายประโยชน์มันจะอยู่กับพวกชิป Infra ต่างๆอะไรเงี้ยผมเลยอยากไปที่ Amazon นิดนึงครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่โบ๊ทครับหลังจาก Earning ออกมา เมื่อคืนนี้เนี่ย นี่หุ้นยังร่วงอยู่ -9% นะครับวันนี้ถึงแม้ว่า NASDAQ วันนี้บวก 1.5 แล้ว คือ NASDAQ บวก 1.5 เนี่ย Amazon ยังร่วง -9 เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วโอ้โหมันอาจจะมีเหมือนกับเท่าร่วงหนักแบบ 12-13% ได้เลยนะครับเนี่ยมัน การ spending capex ของเขานี่มันดูแย่มากเลยเหรอครับหรือว่าจริงๆแล้วมันมีไส้ในใน earning อะไรที่มันน่าเป็นห่วงครับ
โอเค คือจริงๆอ่ะถ้าเราดูในหน้าที่ 9 เนี่ย
ครับ
ผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่คนอาจจะกังวลของการลงทุน ในระดับหนึ่งแล้วกัน คือผมว่าสำหรับคนที่ทำ Hyperscaler Cloud Service Provider ของตัว Amazon ผมว่า Amazon นี่ก็ถือว่างบนี่ค่อนข้างจะแกว่งนะความคาดหวังของเขานี่แบบโอ้โห volatile มากนะครับบางไตรมาสก็ดู cloud บางไตรมาสก็ไม่ดู cloud เอาจริงนะผมบางทีแม่งก็แอบดูยากเหมือนกันอ่ะโอเค กลับมาดูที่ Amazon Amazon เนี่ย
เป็นข้อดีไหมที่เขา
รายได้
diversify ครับพี่โบ๊ทหรือเป็นข้อดีเพราะว่ามันมองได้หลายมุมมากเลย
โอเคคือผมว่าจริงๆจริงๆ Amazon เขาก็ไม่ได้เชิง diversify เขาก็ aggressive นะ
อืม
คือผมว่า ตัวไอตัวธุรกิจที่เขาทำเป็น business as usual เขาก็ usual แบบ aggressive อยู่นะ แต่ไอตัวธุรกิจใหม่เขาก็เน้นเหมือนกันนะ
อืม
ไอ้ cloud ก็เน้น
อืม
อ่ะดูในส่วนของตัว
อ่ะ
Amazon ก่อน
ถามพี่โบ๊ทก่อนได้ไหมครับ
โอเค Amazon เนี่ยดูจากตัวรายได้ในภาพรวมเนี่ย ทำ record high นะ แล้วก็การเติบโตอยู่ในระดับแบบ 14% อ่ะพี่มองจากตรงเนี้ย เราก็อาจจะบอก โอ้ย เขาเติบโตนี่แต่เราต้องกลับมานั่งดูเนาะ เขาลงทุนไป200,000 ล้าน คุณเติบโตได้เท่ากับไตรมาส2เหรอ
อืม
ใช่ปะ13คนอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยต้องโต20เด้
อืม
ถูกปะเพราะว่าคุณลงทุนมา200,000 ล้านเพิ่มขึ้นจาก120,000 ล้านมาเป็น200,000 ล้านนะคนอาจจะคาดหวังมากกว่านี้ก็ได้
อืม
2นะครับแต่ผมก็ยังคงมองเนาะเทรนด์ของตัวรายได้ก็ยังคงดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไร สิ่งหนึ่งที่แตกต่าง ค่อนข้างมากในไตรมาสนี้เลยก็คือตัว Margin คุณคิดเห็นไหมว่า Margin ของเขาเนี่ยแคบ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 ลงมาตลอดเลยผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนใน
อืม ครับ
AI Meta ก็มีภาพที่คล้ายนี้Microsoft ก็มีภาพที่คล้ายนี้ผมว่าคนก็อาจจะบอกว่า CAPEX ที่เยอะขึ้น มันเริ่มส่งผลกับคุณแล้วใช่ไหมล่ะใช่ไหม
กระทบแล้ว ครับอืม
ผ่านในส่วนของตัว Margin ผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ตัวกำไรเขาเนี่ย ยัง maintain ได้อยู่นะแต่การเติบโตเนี่ยมันเริ่มเติบโตในระดับแบบ Single Digit แล้ว
อืม
ผมว่ามีเหตุผล ในระดับหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่า Amazon ในไตรมาสนี้ ทำได้ไม่ดีนะ ถามว่าทำได้ไม่ดีจากอะไรก็ CAPEX Plan เนาะก็มีการปรับเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะ face pressure margin แล้วก็ตัว free cash flow การ guidance นะครับ ของตัว Amazon ในไตรมาสที่1ก็ miss expectation นะครับ
อืม
valuation นะครับก็อาจจะเรียกว่าต้องมีการพิสูจน์นะครับในเชิง return on investment มากขึ้น นะครับแล้วก็มีการ เขาเรียกนะมี impairment charge นะครับในไตรมาสนี้นะครับอีกประมาณสัก600ล้านเหรียญ นะครับก็ได้มองภาพรวมแล้วก็ถือว่า เป็นลักษณะของ ความการปรับความคาดหวังเพราะว่าสิ่งที่คนกังวลเลยคือ CAPEX เป็นหลัก ผมว่า CAPEX เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลง ส่วนประเด็นปลีกย่อยเรื่องการเติบโตของรายได้ Margin ที่หดตัวลงมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากตัว
อืม
CAPEX ที่เยอะส่งผลกับ
โอเค
Amazon แบบนี้แล้ว CAPEX ที่เพิ่มขึ้นจากที่เคยเยอะจากเดิมเนี่ย148,000 ล้านเหรียญเนี่ยประมาณนี้นะ 145,000 ถึง 150,000 ล้านเหรียญแล้วกันเอาเลข อยู่ในกรอบนี้
อืม
นะครับกลายเป็นในระดับแบบ 200,000 ล้านเหรียญคนก็อาจจะมีความกังวลใช่
200,000แล้วใช่ อืม
เรื่องอะไรนะเรื่อง margin guidance นะครับก็อาจจะต่ำลงก็อาจจะเรียกว่าต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้
อืม
นะตัวธุรกิจหลักเช่น
ครับ
AWS ร้านค้าออนไลน์นะครับโฆษณา ดีกว่าที่คาดการณ์นะแต่ผมว่าคนอาจจะไม่ค่อย happy กับภาพของตัว
อืม
margin กับการเติบโตที่เป็น single digit ของตัว Amazon แหละ ผมมองแบบนั้น
แล้วโดยภาพรวมอะครับบวกลบคูณหารแล้วยังน่าซื้อไหมพี่โบ๊ทเพราะว่าราคาร่วงมาเยอะเหลือเกิน
คือโอเคคือถามในมุมผมคือผมว่าในไตรมาสนี้รายได้ อะไรนะในภาพรวมของตัวผลประกอบการเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แย่นะ แต่เพียงแค่ว่ามันทุบสถิติในหลายด้านแต่เพียงแค่ว่า
อืม
ส่วนที่กังวลเนี่ยมันคือตัว CAPEX เมื่อตลาดมีความกังวลอ่ะมันก็จะกลับมาที่เดิมแล้วคุณคิดอย่างที่เราเคยคุยไปเมื่อราคาหุ้นของ Amazon คุณ outperform ในช่วงของไตรมาสที่
อืม
4 ต่อเนื่องในช่วงของไตรมาสที่ 1 ในระดับหนึ่งคราวนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาแล้วที่ Amazon อาจจะกลับมา sideway ด้านล่างแล้วก็รอการปรับตัวเพิ่มขึ้นรอบใหม่
อืม
ผ่านผลประกอบการอีกทีหนึ่ง มันไม่มีอะไรพิสูจน์ตัว Amazon ได้ดีไปกว่าเรื่องการเอา AI มาใช้แล้วทำให้คุณ monetization ได้หรือเปล่า monetization ได้ไหม monetization ได้
อืม
AWS โต 24% นะ เร่งตัวขึ้นจากในระดับแบบ 20% ด้วยซ้ำ แสดงว่าคนตอบสนองบนภาพของตัว CAPEX ค่อนข้างมาก การลงในคราวนี้เป็นการลงเพราะ CAPEX ไม่ได้ลงเพราะ fundamental เขา
อืม เทรนด์ก็น่าจะดีนะครับ
ก็จะ
ถ้าลง CAPEX แล้ว
ก็
CAPEX ยังตอบสนองดีอืม
ถูกต้อง ถูกต้องแต่เพียงแค่ว่ามันก็ เราก็ต้องมองเนาะว่าถ้า data point หรือว่าตัวผลประกอบการเหมือนเดิมแต่ความคาดหวังของตัวตลาดเปลี่ยนแสดงว่าเรา miss อะไรบางอย่างหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้อง find out
อืม
เรา find out แล้วว่าปัญหาของตัว Amazon ที่ปรับตัวลดลงในคราวนี้เลยคือการเพิ่มของตัว CAPEX
อืม
สิ่งหนึ่งที่จะลดทอนผลเหล่านี้ได้เลยก็คือคุณจะต้องทำให้ AWS ของคุณเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีขึ้นจริงๆ AWS ไม่ได้แย่นะ 24% ของการเติบโตเนี่ย เป็นจุดสูงสุดในรอบ3ปี และมี
อืม
backlog อีก 244,000 ล้านเหรียญ ใช่ไหมผมเลยมองว่า AI demand เนี่ยมัน real จริงแต่เพียงแค่ว่าคนอาจจะใจร้อนแหละเหมือนที่ผมบอก
อืม
ผมเชื่อแล้วกันเนาะว่าเขาเห็น backlog เขาเห็นการเติบโต
อืม
เขาเห็น ad growth เนี่ย ad growth เนี่ยโตในระดับที่เรียกว่าใกล้เคียงกับตัว
อืม
Meta เลยนะ
โอเค
Meta โต 24 Amazon Ad โต 22 เป็น
ครับ
High Margin Revenue ด้วยของทั้งคู่เลยดังนั้นเนี่ย
อืม
ถามในมุมผม ผมไม่ได้รู้สึกว่า Amazon มีจุดด้อยอะไรแต่เพียงแค่ว่า
โอเค
คนอาจจะแค่รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมึงลงทุนเยอะจังวะแต่ถ้าเรามองในมุมของผู้บริหารแล้วกันเนาะ
อืม อืม
ถ้ามองในมุมผู้บริหารนะ ผมว่าเขาคงจะมั่นใจในระดับหนึ่งกับสิ่งที่เขาเห็นณปัจจุบันนี้เขาเลยมีการปรับแผนของตัว CAPEX ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะไป underestimate เขาเด็ดขาดเลย
ครับ อันเนี้ยอยากถามพี่โบ๊ทในจุดนี้ผมว่ามันใช้ได้กับหลายหุ้นช่วงนี้เลยที่กำลัง spend capex เยอะนะครับคนที่ตัดสินใจใช้ capex เนี่ยมันคือผู้บริหารเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ใช้เยอะหรอกถ้าเขาไม่เห็นอะไรบางอย่างที่อย่างพี่โบ๊ทบอกเฮ้ยมันเริ่มตอบสนองมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในฐานะนักลงทุนข้างนอกเนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงจุดนั้นได้เนี่ยและยังมีมุมมองบางคนที่บอกอีกว่ายังมีบางมุมมองคนที่บอกว่าเฮ้ยพวกเนี้ยเขา
ถูก อืม โอเค
spend เพราะเป็น story หรือเปล่าต้องการจะปั่นหุ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ในยุคนี้นะครับยุค AI มันเลยลงทุนยากมากเพราะมันมี perspective ต่างๆมีที่ให้ลงทุนซึ่งในเคสของ Amazon เนี่ยพี่โบ๊ทพยายามจะจับแต่ละ data point แล้วบอกว่าเขาน่าจะเห็นโอกาสจริงเขาเลยพยายามจะเบิ้ลเข้าไปเนอะอันนี้
ใช่คือในมุมผมเนี่ย
มัน ทำยังไงเนี่ยพี่โบ๊ทเรื่องนี้
คือ
อืม
ผมว่าเขา คือผมอาจจะเห็นคล้ายเขานะผมว่าทุกคนถ้าคุณเห็น
อืม
แนวโน้มของเขาเห็นรายได้ที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ที่คุณบอกว่ายังตัว
อืม
Amazon จะต้องลง CAPEX เพราะลง CAPEX แล้วมันเห็นผลชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่ตลาดไม่ชอบเลยก็
อืม
CAPEX เยอะขึ้นแนวโน้มกำไรคุณไม่ค่อยดีนะ ผมว่าอันเนี้ยมันคือจุดด้อยของการลง
อืม
CAPEX แต่อย่างที่ผมบอกเนาะ CAPEX ในมุมของผู้บริหาร เขามองภาพ 5 ปี แต่เราอะมอง 1 ไตรมาสอะใช่เปล่า
อา
มันทำให้ time frame มันเกิดการ mismatch ไม่ได้มีใครผิดและถูกบนประเด็นว่าคุณจะคิดแบบไหน
อืม อืม
คุณมีสิทธิ์คิดตลาดมีสิทธิ์คิดผู้บริหารเขาก็มีสิทธิ์คิดแต่เพียงแค่ว่า
อืม
เราก็มีสิทธิ์คิดและเราก็มีสิทธิ์รู้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าถ้าเรามองในภาพนี้เราก็ ให้มองไปว่า จุดด้อยของตัว Amazon ในคราวนี้เลยคือการลง CAPEX ที่เยอะเกินไปหรือเปล่าเป็นเครื่องหมาย question mark
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรบนภาพของตัว Amazon ให้คุณเหนื่อยมากนะคุณแค่มองดูว่า
อืม
Amazon จะ utilize 200,000 ล้านเหรียญ ให้มาเป็นรายได้หรือว่าเขาจะเอาไอ้ 200,000 ล้านเหรียญเนี่ยไปทำใน part ไหน
อืม
ถ้าเขาทำในธุรกิจที่ดีธุรกิจมีการเติบโตผมว่าจริงๆคุณควรจะให้โอกาสเขานะเขาไม่ได้มองไตรมาส2ไตรมาสเขามอง5ปีอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เขายังไม่ได้บอกเหรอครับว่า200,000คือไป AWS เท่าไรทำอะไรเท่าไรยังเป็นแค่รวมๆเหรอครับพี่โบ๊ท
ที่พี่เข้าใจว่าเขาน่าจะมีให้นะแต่ไม่แน่ใจว่าจะมี breakdown ให้หรือเปล่า
อืม โอเค
เดี๋ยวพี่ลองไปหาดูก่อน
ได้ ได้เลยครับกับเรื่องสุดท้ายอยู่ที่ Amazon ครับพี่โบ๊ทครับเพิ่นมันจะนอกจากข่าวของ CAPEX แล้วเนี่ยในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นใน headline เยอะมากเลยคือเรื่องของการปลดพนักงาน คือมี 2-3 เดือนนี่ต้องมาทีละข่าว Amazon ปลดมากขึ้นปลดมากขึ้น
อืม
อันนี้จริงๆมัน positive หรือ negative ครับเพราะว่าในทาง
อืม
negative คนจะบอกโอ้โฮปลดพนักงานเยอะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ในทาง
อืม
positive คือเขาอาจจะ
อืม
วางแผนแล้วว่าเขาสามารถ replace คนได้จริงๆจะลด
อืม
cost ได้เพิ่ม margin อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้มันมีผลกระทบยังไงไหมครับหรือว่า
อืม
no พี่โบ๊ท
โอเค
หรือข่าวนี้ no factor อืม
พี่มองว่าประเด็นเหล่านี้คนที่ฟังอยู่และเป็นพนักงานออฟฟิศแบบผม
อืม
คุณระวังตัวให้ดี
อืม
คือ Meta Amazon ASML บริษัทเนี้ย เขาปลดพนักงานทั้ง3 คำถามเลยก็คือ
อืม
ปลดทำไม
อืม
และปลดในส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนที่
อืม
อะไรนะทำ AI ด้วย
ครับ
อ่ะส่วนหนึ่งเราก็อาจจะตีความหมายเนาะเฮ้ย AI แสดงว่าพวกมึงแม่งถูก disrupt ไปเดใช่ป่ะเขาก็เลยเอาออกหรือว่าไม่มีประโยชน์
อืม
ผมมองว่าทุกคนมีประโยชน์แต่เพียงแค่ว่า ลึกๆของผมอะ Microsoft ก็เอาคนออก
อืม
ทุกบริษัทเนี่ยมีการลดคน ผมเชื่อแล้วกันเนาะว่าเขาลดคนเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถเอา AI มาแทนได้
อืม
สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยแบบสมมติถ้าเราไปทำงาน การที่คุณบอกว่าเอ้ยคุณอยู่ใน comfort zone เช้าชามเย็นชาม คุณจะถูก ทดแทนด้วย AI ไปเรื่อยๆ AI มันไม่ได้เก่งหรอกครับมันอยู่ที่ว่าคนเอาไปใช้ในรูปแบบไหน
อืม
เนาะ คนใช้ต้องเป็นคนที่มีความรู้ในระดับหนึ่งถึงจะใช้ AI ได้ดี เราก็ต้องมีการ reskill upskill เนาะเหมือนอย่างที่เราเห็นภาพเนาะว่ายังไงคนไทยเอ่ยนะครับหรือว่าคนชั้นกลางก็ดีเนี่ยจะต้องมีการใช้ในรูปแบบนี้ประเทศไทยอาจจะไม่ได้มีลักษณะที่เรียกว่า
ครับ
เป็นการไล่คนออกหรือว่าแบบลักษณะของการลดคนแต่มีลักษณะของการฟรีซคนดีกว่าคือถ้าคนออกแล้วเขาไม่รับคนเพิ่ม
อืม อืม
Job enlargement ให้กับคนที่อยู่ณปัจจุบันนี้ นะครับมันเลยเกิดอาการที่เรียกว่า job hugging ไง เหมือนแบบ
ครับ
กอดเอาไว้เลยแต่กอดเอาไว้เลยก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องทำให้เรามี value โดยตลอดดังนั้นโดยข้อสรุปแล้วกัน ผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นภาพของการลดคน ไม่ใช่เรื่องดี และ
อืม
เขากำลังจะสื่อความหมายว่า เขาสามารถเอา AI มาใช้แทนคนได้ ในระดับหนึ่งแม้ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับ Tech แล้วอยู่ในแบบ Super Intelligence หรือว่าใน AI Team ด้วย
อืม ครับ ไม่ดีในมุมพนักงานแต่จริงๆกับบริษัทตัวเขาเองอะ
ดี
ที่
ดี
ถ้าเขาปลด
ดีดีดี
แล้วเขาเป็นบริษัท AI อย่าง Amazon อันเนี้ยที่เป็น
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
นั่นคือดีกับเขาเองแต่ถ้าปลดแล้วคนไม่ได้เกี่ยวกับ
คือเราต้องบอกเนาะ
AI ไม่ดี
คือพี่ต้องบอกเนาะว่า Amazon เขาเป็น หนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องการลดต้นทุนแล้วเห็นผลชัดเจน
ครับ อืม
แต่ในไตรมาสนี้พี่ไม่ได้ยินนะว่าเขาจะลดต้นทุนอะไรแต่มีการปลดพนักงานพี่คิดว่าอ่ะไม่ดีกับพนักงานไม่ดีกับ sentiment ของ economy แต่อาจจะดีกับเขาตรงที่ว่าเขาลดต้นทุนได้
Follow the money.